ไอ้เหี้ยวงแต๊ดเป็นวงอะไรวะ
เออ
วงผมขอเปลี่ยนทอทหารเนี่ย
อ่าก็เลยกลายเป็น
ก็เลยกลายมาเป็น BankTazz แต่พี่ทำอย่างเงี้ย ผมคงต้องลาออกนะครับพี่จากค่าเสื่อมมันแพงด้วย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสวัสดีพี่แบงค์ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับพี่แบงค์แต๊ด
BankTazz ดีกว่า
แบงค์แทสดีกว่า
ออกเสียงให้ถูกด้วย
ต้องถามก่อนว่าทำไมมันถึงเป็นแทสแล้วทำไมไม่เรียกว่าแต๊ดแล้วชื่อนี้มันมายังไงครับแบงค์แทส้
โอ ยมันมีความเป็นมาคืออาจารย์โตแอปแต้เลย
อ่า
อาจารย์โตแอปแต้เขาเป็นมือกีตาร์อยู่ในเวิร์กพอยต์เนี่ยเขาเป็นคนตั้ง
มือกีตาร์
AKA นี่ให้ผมเพราะตอนนั้นผมยังไม่มีเหมือนแบบ
อืม
เขาทำเพลงให้ผมไงทำดนตรีให้แล้วแต่ยังไม่มีชื่อเราจะใช้ชื่อ
ครับ
AKA อะไรเหมือนคนอื่นเขา
อืม
เขาบอกว่าเฮ้ยเสียงมึงอ่ะมึงเสียงมึงร้องมึงเหมือนแบงค์วงแคสเลย
พี่แบงค์วงแคส
กูว่ามึง คู่แข่งแบงค์วงแคสเลยมึงแบงค์วงแต๊ดไปเลย
เลยเป็นแบงค์วงแต๊ด
เป็นแบงค์วงแต๊ดก็บอกว่าไอ้เหี้ยวงแต๊ดเป็นวงอะไรวะ
เออ
ผมว่า ไม่ได้อาจารย์
อ่า
ชื่อสำเนียงดีแล้วผมขอเปลี่ยนทอทหารเนี่ยก็เลยกลายมาเป็น BankTazz
ก็เลยกลายเป็น BankTazz ครับแล้วชื่อนั้นนี่ใช้มานานยังหมายถึงว่าคือเริ่มมันจุดเริ่มต้นที่เราได้เข้าไปทำดนตรีอ่ะคือด้วยความชอบหรือว่าด้วยจับพลัดจับผลูยังไงหรือว่าชอบดนตรีตั้งแต่แรกเลย
ใช่ ดนตรีเหรอดนตรี มา ถามว่าชอบไหมมันอยู่ในสายเลือดเรามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วผมไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ไปอะไรหรอกแต่คิดว่า
อ่า
ตัวเองชอบเสียงดนตรีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ชอบคิดว่าจะเฮ้ยกูโตมากูต้องเป็นนักดนตรีกูจะต้องดีดกีตาร์ได้นะกูต้องร้องเพลงได้นะกูต้องเล่นนี่ได้นะตีกลองได้ไม่ได้คิดอย่างนั้น
อ่า
คิดว่าตอนนั้นผมเป็นเน้นทางเรื่องเต้นเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่น้องมิกแบบกลับมาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขามาชวนทำเพลง
อืม
ก็เพิ่งได้รู้ว่าตัวเองเอ้าเฮียกูร้องเพลงได้นี่หว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแบบดีดกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปเรียนก็แบบจับแค่แบบ 5-6 เดือนก็แบบโซโล่ได้จำโน้ตของเสียงได้แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันคือคอร์ดอะไรที่ผมดีดแต่ผมสามารถทำได้
แล้วเราได้ทำจริงจังไหมครับหมายถึงว่ามีเพลงออกมาประจำเป็นอัลบั้มหรือว่า
ตอนนั้นเหรอ
ทั้งตอนนั้นแล้วก็ในปัจจุบันด้วย
โอ้ ปัจจุบันเนี่ยคือจริงจังแล้วครับก็มีเพลงของตัวเองทาง
อ่า YouTube
ทุกแพลตฟอร์ม
ทุกแพลตฟอร์ม
ครับผมทุก streaming platform เลยแล้วก็สามารถไป search ฟังได้เลย BANKTAZZ ครับผมก็จะมีผลงานผมหลายเพลงเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
MV หรือตัวเพลงหรือเพลงที่ลงกับช่องอื่นหรือว่า feat กับคนอื่นคนดังๆต่างๆว่าจะเป็นแจ็คแปปโฮ และอีกหลายๆท่าน
ครับแล้วในการทำดนตรีของพี่แบงค์เนี่ยมุมมองพี่มองว่า ดนตรีเนี่ยมันเล่าถึงอะไรคือหมายถึงว่าบางคนเขาเอาชีวิตเข้ามาใส่ในเนื้อเพลงดนตรีอย่างพี่แบงค์เนี่ยทำดนตรีเพื่อที่จะสื่ออะไร
ทำดนตรีเพื่อที่จะสื่ออะไรอันดับแรกเลยมันก็มีหลายๆเพลงที่แบงค์สื่อเกี่ยวกับชีวิต
อืม
มันก็ต้องสื่อกับชีวิตเราก่อนว่าแบบ เหมือนเพลง ก้าวไปชื่อเพลงก้าวไปนะครับ
อืม อืมอืม
กูยังคงบอกตัวเองว่าไม่ให้เพ้อใจชีวิตกูต้องก้าวไป
เฮ้ยเหมือนฟังใน YouTube เลยนะครับอันนี้เหมือนเปิด YouTube เมื่อกี้ขึ้นมาเลยใช่ครับ
เสียงเหมือนกันใช่ไหม ผมติด auto-tune ใส่คอไว้30,000
อ๋อ
กว่าบาทติดใส่แม่งเลย
สามารถปรับได้
ปรับได้เวลาคือเราไปร้องปุ๊บมันจะติดคีย์เองอัตโนมัติเลยเย้เย้
อ๋อ ปรับคีย์ตรงนี้ได้เลย
อะไรเงี้ย
เอาเมื่อกี้ก็ auto-tune
auto-tune เอง
auto-tune เอง
ใช่
ครับอ่ะกลับมาว่า
ถึงไหนแล้ว
<laughs> เราเล่าถึงชีวิตเพลงก้าวไป
เพลงก้าวไปก็เพลงเนี้ยตอนผมทำผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบบอกตัวเองบอกคนอื่นด้วยแบบเฮ้ยชีวิตไม่ว่าเราจะเจออะไรหรือ
อืม
ไม่ว่าจะเจออะไรที่ดีขึ้นมากขนาดไหนไม่ว่าจะเจอหน้าที่การงานที่เราคิดว่าเฮ้ยมันสุดยอดสำหรับเราแล้วไม่ อย่าเพิ่งเผลอใจเราต้องก้าวต่อไปเว้ยคืออันนี้มันยังแค่แบบเราอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการบอกตัวเองว่าแบบ
อืม อ่า อืม
อย่าเผลอเลยอย่า
อย่าประมาท
ถูกต้องความดังไม่คงที่
อืม
ความดีสิคงทนนะครับคำนี้คำพูดของลุงหม่ำคติ
อ่า
ประจำใจครอบครัววงคำหลัง
ถือว่าเป็นคำที่ผมฟังแล้วผมขนลุกเหมือนกันนะเมื่อกี้
นำไปใช้ได้จริงความดังไม่คงที่จริงครับพี่แต่ความดีมันคงทนไง
ครับ แล้วนอกจากวงพอเป็นวงการดนตรีปุ๊บได้ก้าวเข้าสู่ วงการภาพยนตร์หรือว่าวงการหนังซีรีส์
ฮะ
มันเริ่มจุดแรกเลยที่เราได้เริ่มเป็นนักแสดงเนี่ย อ่ะคือ
มายังไง
มายังไง
อันนี้นี่ตลกมาก
ได้เข้ามาแบบบังเอิญหรือว่า
มันไม่ได้บังเอิญหรอกมันเกิดจากว่าเรา ทำหลายอย่าง
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าร้องเพลงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นอาชีพเดียวที่สามารถทำให้เรามีกินได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราเลยต้องทำหลายอย่างผมเลยไปรับทำเอ็กต้าเพิ่ม
อ่า
รับตัวประกอบ รับโฆษณา อะไรอย่างเงี้ยรับ ปรบมือในรายการ200-300
ที่เขาปรบมือเวลามีโชว์
ใช่ผมก็เลยคิดว่าเริ่มจากตรงนั้นอะอะไรที่มันเป็นแบบ เล็กๆน้อยๆอาจจะอยู่ในกล้องอยู่ในหน้าจอบ้างอาจจะ
อืม
เห็นผ่านๆแต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งถ้า
อืม
ผมแค่คิดในกับตัวเองนะกูว่า
อืม
ขอให้ผู้กำกับเห็นกูสักวันเถอะแล้วดึงกูขึ้นมา
อืม
เล่นเป็นตัวเมนหรือตัวมีบทอะไรอย่างเงี้ยผมก็ค่อยๆไต่เต้ามาเรื่อยเล่นมาประมาณ 4-5 ปีเนี่ยไต่เต้าจากเอ็กต้าธรรมดาที่ไม่มีบทอะไรแล้วก็
อืม
ค่อยมาแบบมีบท 2-3 คำค่อยเป็นเอ็กต้าเมนแล้วค่อยมาแบบอะไรอย่างเงี้ยไต่เต้าขึ้นมาทีละชั้นเลยครับพี่
อืม อืมอย่างที่ผมเห็นพี่ครั้งแรกเลยนะสำหรับผมคือ นักร้องที่ซีรีส์สาธุ ที่อยู่บนเวทีตรงนั้นอันนี้ก็คือเหมือนเขาเปิด cast แล้วเราก็เข้าไป cast ด้วยหรือเปล่าครับหรือว่า
ไม่บางเรื่องก็จะติดต่อมาเลย
อ๋อ
ก็คือเป็นเขาเรียกเราว่าเป็นเราแค่นั้นเองเราก็ไปรับ
อ่า
character ตามที่เขาให้
อ่าที่ขึ้นไปร้องเพลงบนเวที
แค่นั้นเอง ใช่จริงๆตลกมากนะฉากสาธุไอ้ที่ผมร้องเพลงบนเวทีนั้นจริงๆผมร้องเองด้วยนะแต่เขาน่าจะตัดเสียงออกแล้วก็น่าจะใส่เสียงใหม่ผมร้องเองแบบ
ครับ
ร้องเองเอื้อนเองด้วยฝึกร้องอ่ะตอนนั้นฝึกร้องมันร้องว่าไงนะ
<laughs> ครับ ผมจำไม่ได้ครับ
ไปหาดูกันนะนั่นแหละผมร้องเองด้วยเนี่ยมันเป็นซีนเนี้ยคือฮามากตอนนั้นอ่ะแล้วผมฮาหน้าตัวเองมากเลยเพราะว่าตอนที่แต่งอ่ะ
ซีนนี้
costume เขาแต่งให้เป็นล็อกเป็นพังอ่ะหัวแดงๆอ่ะเป็นพ่นสีโอ้โหที่แล้วแม่งเวลาเหงื่อออกแม่งไหลเยิ้มยี่ๆก็ต้องไปเช็ดขอบตาดำๆกูต้องร้องเพลงล็อกแน่เลยขึ้นไปต้องไปวากแน่เลย
เออ
เขาส่งมาไม่ใช่ว่าเป็นไอ้เพลงนั้นแหละที่คุณได้ดูกันในหนังนั่นแหละ
ลูกทุ่ง
เป็นอย่างนั้นไปใช่ก็มันก็ตลกดีแต่จริงๆก็ก่อนสาธุก็ได้เล่นโฟคิงมาก่อนครับใน
อ่า
Netflix
อ๋อโฟคิงเล่นบทบาทไหนครับ
เด็กบ้านครับ
เด็กบ้านอืม
ขับมอเตอร์ไซค์ให้บิ๊กดีเจอราร์ดเห็นไหม
ฉากนี้
ใช่
ฉากนี้ไปหาดูกัน
ไปหาดูใช่ถูกต้องครับ
สักใบแดงว่ะยัดแม่งเหี้ยหัวเสียชิบหาย
เหี้ยก็เสียงดังอ่ะ เฮ้ยไปคนเดียวเลย
แล้วถัดจากสาธุเนี่ยมีอันอื่นขั้นไหมหรือว่าเข้ามาที่สงครามส่งด่วนเลย
มันมีอันอื่นแต่ว่ามันไม่ได้โดดเด่นไง
อ่า
เช่นเหมือน ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อเรื่องอะไรใน Netflix อีกเรื่องหนึ่งที่เล่น มีพี่เดย์ไทเทเนียมด้วยผมก็เล่นเป็นลูกน้องพี่เดย์
อ่า
ที่พี่เวีย ศุกลวัฒน์เป็นพระเอกเป็น
เบกกิ้งอะไรสักอย่าง
เบกกิ้ง
แบงคอกเบกกิ้ง
เบคคอเบกกิ้งกูเป็นนักแสดงแต่กูไม่รู้ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่โขมพุ่งกลับด้วยพี่ผมขอโทษจริงเล่นทั้งสองภาคด้วยนะ
อ่า ครับ
ภาคหนึ่งกับภาคสองเลยมาเล็กๆน้อยๆแต่ก็ได้เห็นกันก็พี่โขมก็ให้โอกาสมาเล่นก็นั่นแหละก็เป็นเรื่องนั้นเสร็จแล้วค่อยมาสงครามส่งด่วน
อ่า อ่าตัวสงครามส่งด่วนตอนนั้นเราเข้าไป cast หรือติดต่อมา
ไป cast
ไป cast
ไม่ได้ cast บทนั้นด้วย
อ่า
ผมไป cast บทไอ้คนขับรถ จัมโบ้ที่โดนตดเยี่ยว
อ๋ออ๋ออ๋อบทของนาราวาซาบิ
ใช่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 ที่คุยกับพระเอกอะใช่ถูกต้องที่คุยกับพระเอกคุยกับสันติ
อ่า ที่ตรวจเยี่ยว ครับ
ผมก็เล่นแล้วแต่ ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าเขาเล่นดีนะคนที่ได้บทนี้ไปผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่ไก่ทำไมถึงเอาผมมาโยกมาเป็นทีม
อืมอืมอืม
tech เงียบๆรองรับรุ่ยเจี๋ยบ่นด่าไปวันๆอะไรแบบนี้
อ่า ทำเป็นทีมเทคนิคทำอยู่กับคอมพิวเตอร์
ทีม แต่ด้วยความว่าผมว่ามันเข้ากับผมตรงที่หนึ่งอ่ะผมเป็นคนทำเพลงทำ beat กด
อืมอืมอืม
beat เป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องหน้าคอมอ่ะ ผมว่ามันได้ตอนที่ไปนั่งคุยประชุมกันเรื่อง cast อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ พยายามลองพิมพ์ลองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามสอนว่าเฮ้ยพิมพ์แบบโปรแกรมเมอร์มันต้องพิมพ์อย่างนี้นะเพราะ
อ่า
พิมพ์โปรแกรมเมอร์กับพิมพ์โปรดิวเซอร์แม่งไม่เหมือนกัน
อ่า
วิธีการกดหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันโปรแกรมเมอร์เขาจะแทบจะไม่มองแป้นด้วยซ้ำ
อืมอืม
คือมันรู้หมดแล้วว่าอะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะเขาว่า expert ในการใช้คอมพิวเตอร์ไปแล้ว
ถูกต้องแล้วจริงๆแล้วเขามีทีมที่มันเป็น คนเขียนโค้ดจริงๆอ่ะ
ทีม tech จริง
ทีม tech จริงๆเขาสอนนะว่าเฮ้ยต้องอย่างนี้นะเขาจะพิมพ์อันนี้มาให้เรานิดนึงแล้วให้เรากดแค่ไม่กี่ตัวหรอกว่ามากดปั๊บแล้วมันจะขึ้นมาเป็นโค้ดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยเราได้เยอะก็พยายามเรียนรู้ในตรง
ๆอ่า
นั้น
ด้วยความที่มันเป็นภาพยนตร์เป็นซีรีส์เนี่ยมันเลยต้อง
ใช่ครับ
detail
ใช่ครับรายละเอียด
ละเอียดเล็กๆน้อยๆ
ใช่ใช่ใช่
แม้กระทั่งโค้ดที่เขียนมันก็มีความหมายใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า แล้วอย่างตัวที่เราไปเป็นทีม tech อ่ะ
อืม
พี่แบงค์บอกว่ามันมีความเป็นตัวเองอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเราก็ใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
ใช่
แล้ว แต่ว่าพอใช้คอมพิวเตอร์ของโปรดิวเซอร์เพลงกับ
อ่า
คอมพิวเตอร์ของทีม tech มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย
พี่รู้สึกว่าบทเนี้ยมันเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยน character เยอะไหม
เยอะ
ต้องใช้ความพยายามแบบ
มากที่สุดในชีวิตละ
อืม เคยมีหลุดแบบในกองถ่ายแล้วเราเหมือนหลุด character แล้วผู้กำกับสั่ง cut เพราะเรามีไหม
มีก็คือมากไป
อ๋อ
อาจจะแบบพูดมากไปหรือ character เรา มันอาจจะไม่สลด
มันหลุดทีม tech
มันอาจจะไม่สลดมากพออะไรอย่างเงี้ยมันอาจเหมือนแบบว่า
อ่า
ถ้ารุ่ยเจียด่ามาเราก็ต้องแบบ ครับพี่
อืม
แต่พี่ทำอย่างเงี้ย ผมคงต้องลาออกนะครับพี่เห็นไหมมันต้องมีความแบบ
อ่า
แต่ถ้ามันเป็นเราจริงๆพี่ทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง
อ่า
ผมไม่อยู่หรอกบริษัทเขาคุยอย่างเงี้ยขอโทษพี่อะไรประมาณนี้
<laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้แต่ว่าเนี่ยมันเลยทำให้ผม ยากมากในการเล่นหนังเรื่องนี้เพราะปกติเราเล่นหนังแบบ
อ่า
เฮ้ยมึงเป็นลูกน้องเป็น
อ่า โฟคิงเบกกิ้งแบงคอก
อะไรอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นไงแล้วพอมาเจอเรื่องนี้ปุ๊บนั่งหน้าคอมก็ ตีหน้าเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ยาก
ครับ
ยากสำหรับผมในชีวิตผมยาก
แล้ว ก็อันนี้ก็ยินดีกับซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็
ขอบคุณครับผม
หลังจากงานนั้นเข้ามาแล้วพี่แบงค์มีงานติดต่อเข้ามา
มีครับมีครับตอนนี้ก็
ก็คืองานนี้
และอีกหลายๆงานและอีกหลายๆงานตอนนี้ก็มีหนังอยู่
นี่อีกหลายๆงาน
ถ่ายอยู่3 เรื่อง
ยังบอกไม่ได้ว่าเรื่องไหน
ได้ครับบอกไม่ได้เลยบอกไม่ได้เลย
เดี๋ยวบอกไม่ได้รอติดตามด้วยครับว่าพี่แบงค์เขาจะไปอยู่ในเรื่องไหนทีนี้กลับมาเรื่องเพลง
ใช่ ครับผม
นอกจากเพลงที่ผมเข้าไปนั่งฟังที่พี่ร้อง
อืม
จำชื่อไม่ได้น่าเป็น Heart อะไรสักอย่าง
Heartbeat
Heartbeat
อืม
Heartbeat แล้วนอกจากเป็นนักร้องเองเป็นคนเขียนเองแล้วเนี่ย
ครับ จ้ะ
ได้ทำอย่างอื่นในวงการเพลงไหม อย่างเช่นเป็นเจ้าของค่ายเพลงหรือว่า
อ๋อมันก็ไม่ของผมก็ไม่ได้เป็นแบบว่าถึงขนาดค่ายเพลงนะเราทำ
อืม
BT Studio ขึ้นมา
อืม
เพื่อที่แบบ รองรับ คำว่า BT Studio เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เป็น เพลงของแบงค์คนเดียว
อ่า
มันเป็นสตูดิโอของ BT ซึ่ง จะเป็นศิลปินพรรคพวกหรือในแก๊งของ BT ที่สามารถมาลงในช่องนี้ได้ก็คือมันก็จะมีแบงค์อยู่ในนั้นด้วย
อืม อืม
คือแต่ถ้าเป็นเพลงหลักๆหรือเพลงอะไรมันก็จะไปลงช่องแบงค์เอง
อืม
ก็จะประมาณนั้นก็ มันก็จะคอยแต่งเพลงหรือคอยทำ beat ช่วยน้องๆทำตรงไหนขาดเหลือตรงไหน
อืม
แล้วก็เป็นคน mix master เองทั้งหมดอยู่แล้ว
อ่า แล้วตัวเพลงที่พี่ทำเนี่ยพี่มองว่าอ่ะแน่นอนว่าวงการเพลงกับวงการหนังมันต่างกัน
ฮะ
พี่ว่ามันมีจุดเชื่อมอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกันไหม อย่างเช่น detail หรือว่าการ mood ของมันหรือการเล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้คนฟังอย่างของหนังมันก็จะมีอ่ะต้นกลางจบ
อืม
เพลงเนี่ยมันจะเป็นไหมต้นกลางจบหรือว่ามันวิธีการเล่ามันคนละแบบ พี่ว่ามันมีจุดเชื่อมอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกันไหม
อืม จุดเชื่อมอย่างเดียวเลยที่ผมรู้สึกได้ มันคือเรื่องอารมณ์
อืม
มันคือเรื่องการทำอารมณ์การทำงานการแสดงมันจะเป็นการทำอารมณ์เหมือนกันก่อนที่เราจะ
ครับ
ก่อนที่เราจะแสดงถูกไหม
ครับ
ทำเพลงก็เช่นกัน
อืม
เราก็ต้องทำอารมณ์หมายถึงว่ามันมีการวางแผนนะ
ครับ
มันไม่ใช่แบบว่า อย่างผมทำเพลงผมไม่ใช่แบบว่า เอ้ยกลับไปแล้วเดี๋ยวทำเลย
อืม
ไม่ใช่เราต้องรู้ว่าวันเนี้ยเย็นเนี้ยเรามีถ่ายอะไรหรือเรามีงานอะไรต่อไหมแล้วก็ พรุ่งนี้เราพอจะว่างสักช่วงนี้ไหมเราจะทำอารมณ์ตัวเองให้อารมณ์ดีสุดๆไปเลยเพื่อที่เราจะได้ไปทำเพลง
อ่า
นี่คือการจัดการตัวเองอย่างหนึ่ง
อืม
ในตอนทำเพลงตอนนั้นเราต้องไม่หงุดหงิดเราต้องไม่หัวเสียกับมันแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันยากถ้าเรารู้สึกยากเมื่อไหร่แม่งตัน เวลาแต่งเพลงผมเป็นคนแต่งเพลงมาเยอะไง
ครับ
พอมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะรู้สึก เนี่ยฝากหลายๆคนไว้มาถึงจุดหนึ่งมันจะรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง
อืม
เช่นแบบว่า สมมติผมแต่งมา เย้ แต่ผมกลับรู้สึกว่า มันก็เหมือนเดิม
อืม
แม่งก็เหมือนเดิมมันก็ผมก็เอื้อนเหมือนเดิมนี่หว่า แต่ในสายตาคนฟังแม่งใหม่สำหรับเขาเพราะ เขาไม่ได้มานั่งฟังผมเอื้อนแบบนี้ทุกวันแล้วก็ไอ้ลูกคอแบบนี้ผมเขาก็ไม่ได้มานั่งฟังทุกวันนึกภาพออกว่าแต่มันเป็นการที่เราอะคิดไปเองเพราะเราอะได้ยินตัวเราเองทำแบบเนี้ยทุกวัน
อ่า อ่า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  อืม
แล้วมันทำให้เราเสียไอ้ดีๆตรงเนี้ย
อ่า
ไป
เรารู้สึกว่ามันจะดีไม่พอ
เสมออยู่เสมอเสมอเสมอแล้วก็เหมือนผมเนี่ยผมไม่เคยคิดเรื่องนี้นะผมพยายามจะแบบว่า ให้มันเกิดการเปรียบเทียบในชีวิตผมด้วยซ้ำเหมือนแบบเพลงที่เราลงมาตอน10 ปีที่แล้ว15 ปีที่แล้ว บางคนเขาแบบลบออกบางคนลบเพลงแรกตัวเองออก
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะมันคือเพลงแรกคุณไงคุณยังไม่เก่งไง
อืม
คุณเลยลบออก คุณอายไง
เออ
ผมอายไหมผมอายแต่ว่าให้ทำยังไงอ่ะก็ตอนนั้นผมลงไปแล้วเราจะให้ผมมานั่งลบออกผมว่าให้คุณเปรียบเทียบดีกว่าว่านั่นตอนนั้นกับตอนเนี้ย
เออ
ผมแม่ง ฝีมืออีกอย่างหนึ่ง
อืม
เกิดการเปรียบเทียบไม่ใช่ว่าโอ้คุณเก่งมาแต่เกิดเลยคุณมาเพลงแรกมึงเก่งเลย ยังไงคือแบบคนเข้าไปดูช่องคุณนี่เลื่อนไปดูเพลงแรกคือมึงโหเพลงดีเลย
เอ็กเปิดเลย specialist
มึงจะไม่ให้เขาเปรียบเทียบหน่อยเหรอใช่ไหมแค่นั้นเองในความรู้สึกผมประมาณนี้
ครับ แต่ก็ถือว่า เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่เหมือนกำลังเริ่มทำคือมันไม่ใช่ใช้ได้แค่กับเรื่องเพลงคำพูดของพี่แบงค์เมื่อกี้คือดีมากที่บอกว่าเรามักจะรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอจริงๆเรื่องงานทุกอย่างชีวิตมันสามารถพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วมันก็ดีกว่านั้นได้
ใช่ ใช่
อืม
ต้องอย่าคิดคนเดียว
อืม
ส่วนใหญ่แล้วอะไรที่เราคิดแย่ๆเราอย่าคิดคนเดียวเช่น ถ้าเราคิดเมื่อไหร่ว่า ไอ้ที่ทำเนี่ย กูว่ามันไม่ดีไม่ work ลองถามคนอื่นก่อนสิ
อืม
ลองถามคนรอบข้างดู ถ้าคนรอบข้างเกิน3คนเขาบอกว่าดีเนี่ย แสดงว่าคนที่ไม่ดีคือความคิดมึงละ
อืม
คือความคิดเราละ
อืม
แสดงว่าเฮ้ยมันดีอยู่แล้วนี่หว่าเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมา มั่นใจในตัวเองเหมือนที่เรา มั่นใจในตอนแรกมันจะมีจุดมันจะมีช่วงเว้ยมันจะมีช่วงที่เรามั่นใจมากๆที่แบบมาเลยบีทไหนก็มาเลยผมได้แล้วผมเท่หล่อได้ทุกอย่าง แต่นั่นแหละอย่างที่ผมบอกพอมาถึงจุดหนึ่งคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองตันแต่จริงๆคุณไม่ได้ตันหรอกคุณแค่ดูถูกตัวเองแล้วคุณไม่พอใจในสิ่งที่คุณทำเพราะคุณรู้สึกว่ามัน เดิมๆแต่จริงๆมันไม่ได้เดิมๆหรอกครับคุณพัฒนาขึ้นแล้วคุณเชื่อผมเถอะ
เออ บางทีเราต้องฟังเสียงคนอื่นเพื่อให้เสียงเรามันดังขึ้น
ถูกต้องดี
ครับ
ครับพูดดีมากเลย ขนดากลุก
เดี๋ยวขอกลับไปวงการหนัง
มา
อ่ะพอมีเรื่องที่เราเล่นมาแล้วภาพเราเริ่มจำมาฝั่งหนังเนี่ยพี่คิดว่าพี่จะอยู่ในวงการหนังต่อ อีกไกลแค่ไหนแล้วรู้สึกว่าหรือว่าแค่เล่นท้าทายไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะรู้สึกว่าไม่อยากเล่น คิดว่าวงการเนี้ยพี่จะอยู่กับมันนานไหมหรือว่าพี่จะ
ขึ้นอยู่กับว่ามันเร็วขนาดไหนที่ผมจะได้เป็น ผู้สร้าง
อ่า เออพอพูดถึงผู้สร้างมันคือ ยอดพีระมิดของคนในวงการเหมือนกันนะพี่
ใช่มันตอบไม่ได้แล้วว่าผมจะเป็นดาราผมจะเป็นนักแสดงเนี้ยอีกกี่ปีผมอาจจะเป็นอีกแค่3ปีก็ได้ผมอาจจะมีโอกาสได้เป็นผู้กำกับแล้ว
อ่า อ่า
หรือผมอาจจะเป็นอีก5ปีหรือ10ปีผมถึงจะเป็นผู้กำกับอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าจุดมุ่งหมายของผมก็คือผมเป็นผู้กำกับ
อืม จนกว่าจะได้กำกับ
เป้าหมายใหญ่ของผมด้วย อาจเลิกทำเพลงไหมอันนั้นผมไม่แน่ใจแต่มันคือเป้าหมายใหญ่ของผมที่ว่าผมอยากจะทำมาตั้งแต่เด็กด้วยซ้ำไป
อ่า
ผมสิ่งที่ผมอยากจะทำมากที่สุด คือการทำหนังด้วยซ้ำไป
อืม
ผมมีพล็อตหนัง 2-3 เรื่องนะผู้สนใจก็สามารถติดต่อผมมาได้ถ้าอยากรู้นะ
ที่ BankTazz
ใช่แต่ค่าเสือกแพงหน่อยนะ
จ่ายค่าเสือกแพงหน่อย
ประมาณนั้นครับจริงๆก็คือผู้กำกับเป็นสิ่งที่อยากทำอยู่แล้วฮะเป็นสิ่งที่จุดสูงสุดเลย
ครับ
ของนักแสดงหลายๆคนเนาะอย่างแบงค์ก็มีความฝันของแบงค์ก็คือ ต้องการทำหนังที่เป็นหนังแอคชั่น ในมุมของเรา
อืม
มันก็จะได้เสพแบบ หนังต่างประเทศมาเยอะคือ
อืมอืม
เรื่องการดูหนังเนี่ยบางขอพูดเรื่องนี้นิดนึง
อ่า
ครอบครัวแบงค์จะอาจจะแปลกกว่าครอบครัวอื่นหน่อยนึงเพราะว่าแบงค์อาจจะถูกปลูกฝังมาจาก น้องมิกนี่แหละ
อืม
น้องมิกเขาเป็นคนที่ชอบดูหนังด้วยกันกับแบงค์บ่อยๆเขาชอบพาแบงค์ดูหนังเรื่องที่ไหนที่แบงค์ไม่เคยดู เขาก็จะเอาเรื่องนั้นมาเปิดให้ดูแล้ววิธีการดูของเราคือมันไม่ได้ดูแค่เนื้อเรื่อง เราไปดูมุมกล้อง
อ่า
เราดูวิธีการ dolly เราดูเฉดสีเราดูการเกรดสีเราดูคิวบู๊
จะดูวิธีการถ่าย
ใช่พูดชื่อหนังมาน้องมิกสามารถตอบได้ว่านี่ผู้กำกับคือใคร
อืม
ตากล้องคือคนนี้แซ็กสไนเดอร์นะอะไรอย่างเงี้ยมันหลายๆอย่างมันทำให้เราได้รู้แล้วทำให้เราได้ติดตาม คนที่เป็นเบื้องหลังเบื้องลึกในทางการทำหนัง
อืม
เพิ่มเติมลงไปทำให้เราเข้าใจแล้วพอเรามาเป็นนักแสดง พอเราเห็นการถ่ายทำจริงๆด้วยมันยิ่งทำให้เราได้ซึมซับในเรื่องมุมในเรื่องการ
อืม
หลายๆอย่างครับมันเหมือนการเรียนรู้ไปในตัวเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
ผู้กำกับผมต้องเป็นให้ได้ฮะ
ผมรอนะพี่
ได้เลยเดี๋ยวไปเล่นในผมด้วย
เดี๋ยวได้ครับ
<laughs>
ขอเข้าไปแค่อยู่ในวงการรอบๆข้างนอกมองจากไกลๆเข้าไปก็พอใจนะครับ <laughs> ก็ปลายพีระมิดก็คงอยู่ที่ผู้กำกับเหมือนกันแต่ว่า
โอ้ย
ก็คงต้องพยายามต่อไปจนกว่าจะถึงจุดนั้น
ถูกต้องถูกต้องครับ
เหมือนที่พี่แบงค์บอกมาตลอด
ใช่ครับ
แล้วมันมี เรื่องไหนที่ตั้งแต่เล่นมาแล้วเรารู้สึกประทับใจคือคำว่าประทับใจคือมันหมายถึงว่าทั้งการถ่ายทำทีมงานแล้วก็ character ตัวนั้นด้วย เรื่องที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุด
สงครามส่งด่วนนี่แหละ
ล่าสุดเลย
ใช่เพราะหนึ่งอะ ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งมันเป็นหนังเรื่องแรกที่แบงค์ได้ ถ่ายแบบอยู่ยาวๆผูกพันกับพวกทีมงานหรือว่าพวกนักแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกดีมันเหมือน
อ่า
ช่วงนั้นที่เราถ่ายหนังเราจะต้องเจอกันทุกอาทิตย์แบบว่าอาทิตย์หนึ่งก็ต้องเจอกันอาทิตย์หนึ่งก็ต้องเจอกันเพราะมันต้องถ่ายทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อยู่กันอยู่
อืม ก็กลายเป็นความผูกพัน
อย่างนั้นอยู่ประมาณใช่2-3 เดือนเพราะฉะนั้นมันก็มีไปถ่ายที่อื่นมีไปถ่ายฉากทะเลไป
อืม
อะไรอย่างนี้กันมันก็เลยแบบมันเหมือนมีความผูกพันกันไปในตัวอยู่เหมือนกันนะคล้ายๆแบบในหนังเลย
คือ
จริง
อย่างของพี่แบงค์นี้ถ่ายไปกี่คิวครับ
ๆน่าจะแบบไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นนะ10 กว่าคิวแค่นั้นผมจำไม่ได้10ต้นๆ12
อืม ประมาณนั้นแต่ความผูกพันก็ คือผมชอบการทำหนังตรงนี้แหละเรารู้สึกว่ามันเหมือนการจัดการชีวิตอะไรบางอย่าง
ใช่มันทุกคนแล้วมันไม่ใช่แค่ทีมนักแสดงนะ
ใช่ครับ
ทีม prop ทีมงานทีมสวัสดิการน้ำทุกๆคนมันเหมือน เรามาเรียนพิเศษอะ
อืม
มันเหมือนเรามาเรียนพิเศษแล้วเรามาเจอเพื่อนที่ รู้ว่าไอ้โซนนี้โซนโรงอาหารก็จะ น้องแบงค์โอวัลตินใช่ไหมจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนรู้ใจเราอยู่เสมอจะแบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าวันหนึ่งมันน่าใจหายนะที่มันแบบ
อืม
ปิดกองแล้วเฮ้ยเราจะไม่ได้ เจอกันไม่ได้ถ่ายกันแบบอย่างนี้เหมือนเดิมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าใจหายอยู่เหมือนกันนะฮะ
แล้วครั้งหน้าเราก็ไม่รู้อีกว่าเราจะได้กลับมาเจอทีมงานเซตเดิมไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ว่า ก็ได้เจอทีมงานเซตเดิมอยู่ดีครับแต่ฝากดูว่าเรื่องอะไรแล้วกัน
เออ เอ้ย
ผู้กำกับคนเดิมด้วย
อันนี้เอ้ยพี่ไก่
ถูกต้อง
อันนี้ถือว่า อันนี้ on ได้ไหมครับ แต่ว่าเป็น secret ว่าแบบไม่บอกว่าเรื่อง
Secret ว่าเป็นผู้กำกับเป็นพี่ไก่แค่นั้นแหละแล้วผมไม่รู้
อ่า
หรอกว่าชื่อเรื่องอะไรแล้วก็ หนังเกี่ยวกับอะไรด้วยจริงๆผมรู้แต่ผมบอกไม่ได้แค่นั้นเอง
อ่า บอกจ่ายค่าเสือกไป
จากค่าเสือกมันแพงด้วย
อาจจะแพงหน่อย
ผมจะไปจ่ายพี่ไก่อีกทีนึง
โอเค พอเอาใจพี่ไกลอีกทีนึงเพราะว่าโดนฟ้องมา
<laughs>
เออแล้วพอพูดถึงวงการหนัง
ครับ
ถือว่าผมเป็นตัวแทนของน้องๆในวงการสายภาพยนตร์ละกัน
ครับ
ผมอยากจะให้พี่แบงค์พูดกับน้องๆหน่อยว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กในวงการเนี้ย
อืม อ๋อ
รู้สึกว่าทำยังไงมันก็ไปไม่ถึงตาใครสักคนหรือ
อืม
ทำยังไงมันก็ไม่เข้าใกล้คำว่ายอดพีระมิดเลยอะในวงการหนังพี่แบงค์ฝากบอกน้องๆหน่อยว่า
อืม
ไม่ย่อท้อใช่รู้ว่าไม่ย่อท้อแต่ยังไงเราควรพยายามแบบไหน
อืม
ควรเป็นตัวเองหรือว่าฟังคนอื่น
คนพยายามยังไงแบบไหนใช่ไหมครับหนึ่งเลยนะฮะ การที่เราไต่เต้ามันเป็นนักแสดง คุณต้องพยายามทำตัวให้ น่ารักสิ่งแรกเลย ในกองเนี่ย ถ้าคุณน่ารักสิ่งแรกมันจะเป็นที่ทำให้ ทีมงานชอบคุณ หนึ่งแล้วก็จะทำให้เขาจดจำในตัวคุณ ส่วนสอง พยายามทำตัวให้โดดเด่น อันนี้ผมพูดจริงๆนะ
อืม
ทำตัวให้โดดเด่นในที่นี้คือ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนตอนเป็นทหารอะตอนเราเป็นทหารอะกฎข้อแรกเลยห้ามทำตัวโดดเด่น
อ่า
ห้ามโดดเด่นเด็ดขาดคุณทำมันก็ได้ห้ามคุณโดดเด่นแต่ถ้าคุณเป็นนักแสดงเมื่อไหร่เนี่ย คุณพยายามทำตัวให้โดดเด่นเข้าไว้โดดเด่นในที่นี้คือไม่ใช่ แบบแอบตะโกกปากเสียงดังอะไรไม่ใช่คือโดดเด่นในที่นี้คือเวลาทำงานหรือเขาให้เข้าฉาก ถ้าสมมุติว่า เขาอย่างยกตัวอย่างอย่างแบงค์นะ การที่ทำให้ตัวเองมีบทมากขึ้นเพราะเขาให้พูดแค่ 2-3 คำ
อืมอืม
แต่แบงค์กลับลองพูดไปเลยสัก ประโยคหนึ่งตามที่เราเข้าใจในนั้นล่ะ
อ่า คือการอ่านบทมาแล้วเอามาเป็นตัวละครแล้วถ่ายทอดออกไป
ถูกต้องมันอาจจะบอกว่า สวัสดีครับผมชื่อแบงค์นะครับบทมันอาจจะบอกแค่นี้แต่เราอาจจะเสริมเติมมาเลยสวัสดีครับพี่ผมชื่อแบงค์นะฮะแม่ยินดีได้รู้จักครับพี่
อ่า อืม
อะไรประมาณนี้ คือเราสามารถเสริมไปได้ในบริบท นั้นที่มันเป็น
อืมอืม
character ตัวนั้นลองทำดูฮะคือแต่ถ้าคุณย่ำอยู่ที่เดิมหมายความว่าย่ำอยู่ที่เดิมคือเขาให้คุณเดินผ่านกล้องคุณก็จะเดินผ่านกล้องอยู่แบบนั้นมันก็
อ่า
ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรขึ้นมา แถมเอ้าแล้วผมจะเป็นตัวเด่นได้ยังไงล่ะครับ
อืม
คุณก็รู้อยู่แล้วว่าตอนเวลาที่อยู่ที่กองเนี่ยเวลาเขาถามว่า ใครไอ้นี่ได้ใครไอ้นี่ได้คุณยกมือขึ้นมาเถอะครับ คุณยกมือขึ้นมาคุณอย่าแบบ
อืม
มีใครยกไหมวะ
อืม
มันคือโอกาสของคุณครับเมื่อไหร่ที่คุณมีโอกาสคุณควรคว้าโอกาสที่อยู่ข้างหน้าคุณไว้ครับผมเพราะไม่งั้นโอกาสมันก็จะหลุดลอยไป
อืม
ทุกอย่างมันคือโอกาสเส้นทางชีวิตเนี่ย เดินผิดนิดเดียวแม่ง อนาคตเปลี่ยนเลยนะ
อืม
อีกจริงๆเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่คุณมีโอกาสคุณควรคว้าโอกาสของคุณไว้ฮะ
เงินมันลอยอยู่ในอากาศ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น โอเคก็ถือว่าได้พูดคุยแล้วรู้สึกว่ามุมมองเพิ่มขึ้นเยอะมากกับพี่แบงค์ทั้งเรื่องของวงการเพลงวงการหนังรู้สึกว่ามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็อยากจะส่งต่อกำลังใจดีๆนี้ให้กับน้องๆสายวงการภาพยนตร์
อืม ครับผม
หรือหมายถึงฝ่ายเพลงด้วย
ครับผม
นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์นะครับชื่อนี้พี่แบงค์เคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินยังไง
เคยได้ยินครับเมื่อก่อนนี้โอ้อย่างที่บอกนะเอาจริงๆมันโตอยู่ที่ขอนแก่นนะ
อืม ครับ
ก็จะได้ยินคลื่นวิทยุในขอนแก่นเนี่ย
อืม
ป๋าแหล่ช่อง107ไม่รู้มันจะยังอยู่คลื่นเดิมหรือเปล่านะก็จะเปิดประจำนะครับเวลาเปิดเพลงอะไรมามันก็จะต้องมีคั่นโฆษณาด้วยสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์
อืม
แก้มดลูกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนี่ยผมรู้จักจริงใช่ปะวะแก้มดลูกป่ะ
ใช่อันเนี้ยเนี่ยคือภายในผู้หญิง
เนี่ยเห็นไหม
มีปุ๋ยด้วยปุ๋ยภายในผู้หญิง
นี่ไง นี่
อืม
ปุ๋ยสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ครับผมหาซื้อได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเป็นประมาณเนี้ยที่ผมได้ยินน่ะซาวแท็กเขากินไม่ได้นะ
<laughs> แต่อันนี้กินไม่ได้ เพราะว่าเป็นปุ๋ยแต่ส่วนมากจะเป็นพวกอาหารเสริมที่แบบว่าอันเนี้ยดูแลคุณผู้หญิงดูแลได้
เป็นปุ๋ย ใครจะแดกก็แดกเถอะครับผมฮะลองดูฮะเป็นปุ๋ยฮะ
<laughs> แต่ <laughs> เราดูคุณอาจจะเขียวขึ้นโต
เติบโตเร็วส่วนยามดลูกผู้หญิงเนี่ยก็ สำหรับท่านผู้ชายอยากกิน
ท่านหญิง ท่านผู้ชาย ไม่แนะนำดีกว่า
ก็ท่านผู้ชาย
ท่านผู้ชายแนะนำตัวนี้
นับตัวนี้อันนี้คือเป็นชุกอะไรยังไง
กำลังช้างสาร
โอ้โห
ตัวเดิมตัวใหม่เป็นแบ็กอดัม
เฮ้ย
ตัวนี้เสริมสร้างอึดถึกทนจัดได้เลย
เฮ้ย ผมเคยขอกลับบ้านเลยได้ไหมเนี่ย
ได้เดี๋ยววันนี้จัดให้คุณแบงค์เลย
โอเคครับขอบคุณมากเลยโอ้อึดถึกทนแน่นอนวันนี้
มีทั้งแบบน้ำแบบแคปซูล
ผมเอาไปใช้งานเลยเนี่ย โอเคครับลาก่อนครับผมกลับก่อนนะผมไปแล้วโชคดีโชคดีนะ
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณพี่แบงค์อีกรอบหนึ่งนะครับที่ได้มาให้ทั้งมุมมองทั้งข้อมูลทุกๆอย่างทุกๆสิ่งอย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ